วันนี้ขอ switch word นะคำเปลี่ยนชีวิตก่อน
พระเวทวด คำเปลี่ยนชีวิต
วันนี้เสนอคำว่า
คราวที่แล้วเราเอาช็อกโกแลตใช่ไหม
ช็อกโกแลตอีลาเต้ครับ
อีลาเต้
ครับ
มันเอาฟังคล้ายๆกัน
ครับ
นะ เบียร์นะเบียร์เขามีมีเบียร์แล้วมีมี light มี go ใช่ไหม
มีเบียร์มีเบียร์สดอ่า life เบียร์อะไร
มี light go อะไรพวกนี้วันนี้เอา
ใช่ครับ
tiny
Tiny ครับ
นะ tiny tiny go
Tiny Go นะครับ
นะ tiny go อย่าบอกว่า tiny go นะ tiny go นะฮะ tiny tiny ว่าเล็กและ go อันนี้
Tiny
ท่านผู้ฟังนะครับ
หมายถึง
เพื่อนพี่น้องที่ ไขมันเยอะๆ
อ๋อนะครับสำหรับใครที่อวบระยะสุดท้ายนะครับ
เอาระยะต้นก็ได้
<laughs> ระยะต้นก็ได้นะครับหรือที่ยังไม่พอใจในรูปร่างตัวเองอยากให้มีรูปร่าง
นะฮะ
slim และผอมบางนะจะได้ in trend
เราก็ ใช้คำว่านะฮะ tiny light ไปก่อน ขอโทษที tiny light ก่อน
Tiny Light ก่อน Tiny Light ก่อนนะครับ
นะ tiny light tiny light tiny light นะก็ท่องไปเนี่ยนั่งนั่งฟังกันอยู่เนี่ย tiny light tiny light นะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว tiny light ตัวนี้จะเอาไขมันออก
เอาไขมันออกไปนะครับ burn fat นั่นเอง
ที่มัน burn fat ที่มันมี cellulite
ครับ ใช่ครับ
นะมีคนถามมาแล้ว fat แล้วแบบ cellulite มี
คอเลสเตอรอลต่างๆนะครับ
tiny go
Tiny Go นะครับเราก็สามารถใช้ควบคู่กันได้นะครับก็คือ
ส่วนมากเราจะใช้คำว่า tiny light tiny go ไปด้วยกัน
โอเคควบคู่กันครับ Tiny Light Tiny Go นะครับก็คือจะทำให้สัดส่วนลดลงนะครับขจัดไขมันและก็
อ่า
cellulite ต่างๆนะครับ
ขณะที่คุยไปด้วย tiny light tiny go เนี่ยนะทำอย่างนี้ไปด้วยได้ไหม นะนิ้วนี้
หัวแม่มือกับนิ้วนางนะครับ
ครับเอาเอานิ้วนางนะครับเอ่อเข้ามางอเข้ามานะครับงอเข้ามา เสร็จแล้วก็เอานิ้วโป้งกดไว้ นิ้วโป้งนะ
นิ้วหัวแม่มือครับ
อ่านะครับ
นะครับ
กดไว้นะฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะฮะอ่า
ตรงนี้ช่วยอะไรครับอีกทีหนึ่ง
อันนี้ burn fat เนี่ย
burn fat เลยนะ ครับโอเค
burn fat burn นี่ ขณะที่เราทำสองมือเนี่ยนะเราทำสองมือใช่ไหม
แล้วก็ สองมือเลยนะช่วยกันมือมือเดียวกับสองมือนี่ผลต่างกันไหมครับเหมือนกันนะครับ
อ่าช่วยกัน เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน ตำราว่าทำซ้าย มันไปขวาทำขวาไปซ้าย
อืม
นะที่เราก็ทำสองมือให้มันไปทางซ้ายทางขวา
อ่ามันจะได้ balance กันไม่งั้นเดี๋ยวผอมข้างเดียวไม่ดีนะฮะ
ไม่เคยเห็นนะ
<laughs> ไม่เคยเห็นเลยนะส่วนใหญ่อ่านะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขณะที่เราทำเราก็บอกว่า tiny light tiny go นะครับ
อ่าโอเคครับต้องท่องนานและบ่อยแค่ไหนครับ
ธรรมดาแล้วเราเราจะใช้ใช้ตัว Mudra นะ
ครับ
สี่สิบนาที
สี่สิบนาที
แต่สี่สิบนาทีเนี่ยไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาสี่สิบนาทีนะไม่ใช่นะ
รวดเดียวไม่ไม่จำเป็นต้องอย่างนั้นนะครับ
ไม่จำเป็น นะครับเราเดินไปโอเคเราก็บอกเอออย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ
อ่านึกขึ้นได้เมื่อไหร่ปุ๊บก็อ่าทำนะครับ
ครับขณะเดียวกันเราก็บอกว่า tiny light tiny go tiny light tiny go นะ
Tiny Light Tiny Go Tiny Light Tiny Go ท่องไปเรื่อยๆให้ขึ้นใจนะครับ
ท่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะรู้สึกเองว่ามันเริ่มลด
ครับ
นะครับแล้ว อาทิตย์หน้า นะถ้าผมไม่ลืม
ครับ ครับ
เราจะบอกว่าทำยังไงถึงจะเลิก จุบจิบ
เลิกจุบจิบ
จุบจิบกินจุบจิบมา
กินจุบจิบโอเคนะครับคือเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อ้วนหรือว่าเป็นคนที่มีน้ำหนักเกินเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนทานจุกจิกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีคาถามาบอกใช่ไหมครับ
มีเอาไว้เลยก็ได้เสร็จแล้วอาทิตย์หน้าใครเอาเอาตัวจริงนะคัด
ได้ครับ ขัด
คัด
ตัดเลยนะครับโอเค
คัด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 
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค
อ่านี่แหละคัดคัดคัดคราวหน้ามาก็เอาเอาคู่วันนี้เอาคู่นี้ก่อน
ได้ครับถ้าวันนี้ก็คือ
นะครับ
Tiny Light Tiny Go Tiny Light Tiny Go ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ เปลี่ยนชีวิต ทำให้ สวย
อ่าทำให้คุณเป็นคนใหม่นะครับเป็นมีร่างใหม่นะครับในตัวคนคนเดิมนะครับ
เรากล่าวว่าเราจะอยู่นี่อีกหลายอาทิตย์ใช่ไหม
แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับที่ รับทราบไปแล้วเนี่ย
ครับ
พอถึงตอนช่วงนั้นแล้วเนี่ยโทรมาบอกมั่งให้พวกเราชื่นใจหน่อย
ท้ายนะครับที่พอจะรับได้คุณน้องจากจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับคุณน้องครับ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะพอดีเปิดมามาเจอนะคะ และเห็นอาจารย์พูดเกี่ยวกับลดน้ำหนักนะคะ Tiny Light Tiny Go นะคะอาจารย์พอดี ตัวดิฉันเริ่มทำพออาจารย์แนะนำเลยนะคะเริ่มทำตอนนี้จะโทรที่โทรมาถามเพราะว่าพอเริ่มทำแล้วท่องไปเรื่อยๆนะคะอย่างที่อาจารย์แนะนำอะค่ะร่างกายมันจะร้อนใช่ไหมคะอาจารย์คะ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่า Tiny Light Tiny Go ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำมือด้วยเปล่า
เอ่อเอ่อคือคือคืออย่างนี้ค่ะพอพออาจารย์บอกใช่ไหมคะ
ทำมือด้วยไหมครับ
คุณน้องทำ
ค่ะทำทำค่ะเราตัวดิฉันเอาเอามือเอามือที่โป้งเนี่ยนะคะ
ยกมือให้เลย
ค่ะพอพออาจารย์บอกปุ๊บใช่ไหมคะตัวดิฉันก็ทำพอทำแล้วปรากฏว่าเอ่อความร้อนนะคะอาจารย์เอ่อเอ่อทั่วร่างกายนะคะแล้วก็ไปถึงปลายเท้าแขนเขินเนี่ยค่ะอาจารย์เหงื่อมันเหงื่อมันซึมออกอะค่ะ
ครับ
ดิฉันก็ไม่ได้ตกใจนะคะก็คงว่าเออคงจะได้ผลก็เลยท่องท่องไปแล้วก็ฟังอาจารย์กับพิธีกรพูดเรื่องอะไรต่ออะไรไปเรื่อยๆค่ะจนจนไอ้นั่นเลยค่ะเลยตอนนี้เอ่อตอนตอนหลังมันมันก็ค่อยๆคลายความร้อนมันค่อยคลายอาจารย์เลยรีบโทรมาถามอาจารย์ว่าอย่างนี้วิธีนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกถูกต้องครับแสดงว่าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ทั้ง cellulite ทั้งทั้งไขมันเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะครับและทำงานได้ดีมากนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ต้อง
ค่ะแล้วพอพอทำเสร็จนี่เอ่อทิ้งระยะสักนิดหนึ่งแล้วค่อยดื่มน้ำสองแก้วที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ
ได้ครับที่จริงแล้วตามตำราแปดแก้วนะครับ
อ่าได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะเพราะตัวดิฉันชอบดื่มน้ำอยู่แล้ว
ต่อวันใช่ไหมแปดแก้วต่อวัน
ปากแปดแก้วหลังจากนี้
เอาค่ะ
อ๋อเหรอ
ได้ค่ะเพราะว่า ทานทานเลยแปดแก้วอาจารย์
ได้ครับดีมากเลยครับ
วันหนึ่งเกือบลิตรนะคะอาจารย์ค่ะ
โอ้ดีมากครับคุณน้องครับผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์อย่าขอบคุณตัวดิฉันดิฉันต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่ที่ที่อาจารย์แนะนำแบบนี้ให้ให้ให้พวกเราได้ได้ได้รู้ว่ามันเป็นยังไงค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะขอฝากอีกเคสหนึ่งได้ไหมคะเอ่ออย่างที่ตัวภาษาอังกฤษมันขึ้นเอ่อเอ่อไทยไร้ไทยอะไรเนี่ยนะคะอาจารย์ให้ทางด้านนั้นขึ้นเป็นภาษาไทยบ้างได้ไหมคะเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ไม่ไม่ทราบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อ อ่าได้ครับ
แล้วบางคนจะได้จะได้จดเอาไว้นะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์อย่าโกรธนะคะเพราะวันนี้พอดีอยากอยากจะให้คนอื่นได้รู้บ้างค่ะ
อ๋อยินดีครับยินดีครับ
คนน้องคนน้อง ผมผมไม่มีสิทธิ์โกรธท่านเลย
ค่ะ
นะผมมีแต่สิทธิ์ที่จะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมาก
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวกลัวกลัวว่าจะไปแนะนำอาจารย์เกินไปนะคะอาจารย์ต้องกราบกราบขอประทานโทษด้วยนะคะ
อ๋อ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณน้องมากนะครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะและพิธีกรด้วยนะคะ
ขอบ